การจะถ่ายรูปปุ๊บเข้าคอมปั๊บนะครับ สิ่งที่ต้องมีเลยคือสาย tethering อันนี้สำคัญมากนะครับ ยี่ห้อที่เราแนะนำเลยคือ Tether Pro ก็เป็นยี่ห้อที่ช่างภาพมืออาชีพหลายๆคนใช้กันนะครับ สาย tethering เนี่ยคือเราอยากให้ลงทุนซื้อของดีๆไปเลยเนาะ เพราะมันทนนะฮะใช้ได้ยาวๆ ปัญหาจุกจิกน้อย รับส่งข้อมูลไว ถ้าเราใช้สายแบบถูกๆเนี่ยปัญหาจุกจิกมันก็จะเยอะนะครับ ความคงทนก็จะน้อยบางทีแบบพังหน้างานอะไรแบบนี้ก็มี โอเคครับ กลับมาที่วิธีการถ่ายรูปเข้าคอมเนาะพอเราต่อสายเข้ากล้องเข้าคอมแล้วนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Lightroom ไปที่ไฟล์ เลือก Tethered Capture จากนั้นกด Start เราก็ตั้งชื่อโปรเจกต์นะครับ กด Choose เพื่อเลือก Location ในคอม โดยปกติเราก็จะเลือกเป็น Desktop นั่นแหละ ตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้เราก็สามารถถ่ายรูปปุ๊บเข้าคอมปั๊บได้แล้ว นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่ากล้องผ่านคอมเราได้เลย